แวนการ์ด V Series
สวัสดีครับผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ไม้ วันนี้เราจะมาพากย์การแข่งขันแวนการ์ด Format V รอบชิงชนะเลิศงาน
การ์ดเกมเฟส 2023 ที่
Fashion Island ในวันที่ 29 มกราคม ปี 2566 ถ้าพร้อมแล้ว Stand up the Vanguard
Stand Up the Vanguard โดยในวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Shadow กับ
ดาร์คอิลิคูล่าครับผม ก็เป็น Force กับ Protect ครับผม
ใช่ครับ อาจจะได้เห็นฟอร์2หรือเปล่า
ผมว่าไม่น่าเห็นครับผมแล้วก็ฝั่ง Dark ก็ ride เป็น Yellow Bolt ครับผม แล้วก็ลงเป็นสกิบัตแล้วก็ผ่าน turn ครับผม
โอเคครับมาดูลีลา Shadow บ้างนะครับผม ride ฮะปีกดำครับพลัง 5,000 ครับจั่วการ์ด1ใบครับเริ่มหลังครับผมได้ Quick Shield 1ใบครับผมเป็นกฎใหม่นะฮะเรียกว่าโล่เร็วนะครับผม
โลเร็วครับโลเร็ว ครับผม
อันนี้เป็น art original ครับผมแล้วก็ลงเนมานครับผม บิดเลยไหมฮะบิดฮะหา unit ที่มีพลัง 5,000 นะครับผม call ลงสนามครับผมในสภาพ stand นะฮะ
ทรงนี้ผมว่าแปลกๆแล้วครับผม เพราะว่าบิดหลัง van จะกักเกตหรือเปล่าครับผม เอ้ยไม่ใช่กักเกตกัก
จริงครับผม
dam ครับผม
นี่ฮะมาถึงทำให้ดูเลยครับ
โอ้โห
5,000 ฮะไม่เข้าครับ
ไม่เข้าครับผม ก็ฝั่ง Dark ก็อดฟาร์มไปหนึ่ง turn ครับผม
จริงครับผมไม่มี counter blast ให้ใช้ครับผม
ก็ soul ก็จะช้าลงครับผม skill ของ Yellow Bolt ครับผมก็ชาร์จ2ถ้าโดน trigger จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
อ๋อโอเคครับผม ก็
ก็มีแค่นี้แหละครับผม
ฟาร์มไม่ติดนะฮะเพราะว่าไม่มีบาร์นะครับทำอะไรไม่ได้ครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
จำใจนะจำใจ
เพราะว่าสกิบัตอยู่หลัง van ก็ใช้ Counter Blast เหมือนกันครับผม
โหใช้ counter blast หมดเลยครับไม่มีนะครับผมไม่ตก trig ด้วยนะผมชาโดนะฮะ ก็ไปกันต่อครับผมที่เกียร์2ของชาโดครับผม อันนี้ขออ่านเลยนะฮะเกียร์1ใบนั้นนะฮะ
ก็เป็นการ์ดแปลกๆครับผม
ใช่ครับแล้วก็อันนี้นะเกียร์2 Falling Eagle ได้นะครับผม
Falling Dice Eagle ครับผม
อ๋อโอเคครับผมมีคนแก้ครับขอบคุณครับนะฮะ แล้วแท็บครับผมเธอนี้ให้ dam นะครับลงปีกดำครับผม เลือกที่จะบาสจั่วเราไว้ข้างหลังเลยหรือเปล่าครับผม มีผลไหมครับกักเหมือนจะกัก dam ต่อเนื่องนะครับผม
ก็น่าจะมีผลนะครับ เพราะว่า Dark Irregular ก็ทุกใบก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ Counter Blast ครับผม แล้วก็ ถ้าไม่มี Counter Blast ก็จะไม่สามารถฟาร์ม soul ให้เป็นแบบ
ได้เยอะๆรีเด็กไม่ได้นั่นเองนะ
รีด deck ใช่ครับผม รีด deck ไม่ได้ครับผม ว่า Dark ก็เป็น concept ในการก๊อปชื่อ แล้วก็เอาการ์ดจาก deck เข้าสู่ soul ครับผมก็เป็นแบบรีดเนื้อแล้วก็ได้แต่ trigger ครับผม แต่ตอนนี้จะทำไม่ได้เพราะว่าไม่มี Counter Blast ครับ
ใช่ครับอันนี้ลง Masquerade ครับผมลงมาเปิด7ครับเลือก เกรด2นะครับที่เป็น Buster Dark หรือว่าเป็น Water Phantom นะฮะขึ้นมือ1ใบครับผมแล้วก็ retire rear guard ของตัวเอง1ใบครับผม
ถ้าหยิบครับผม ถ้าหยิบถึงจะ retire หนึ่งใบครับผม
ใช่ครับอันนี้ก็หยิบแล้วก็ retire ปีกดำนะครับแล้วก็ ยังไงครับเอาไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังดีนะฮะ dam ไม่ dam นะฮะเอาตีเลยครับผมเกรด2ครับได้เช็คครับฮิวครับโอ้โหสุดยอดเลยครับผม
โอ้คุ้มมาก ๆ เลยครับผม เพราะว่ากด blast ไปแล้วก็ได้ฮิวได้อีกครับผม
จริงครับผมเลือกที่จะไม่ตีนะครับผมผ่านเลยฮะ กัก dam อีกแล้วนะครับผม อย่างนี้ Dark เล่นยากเลยครับ ride เกรด3ตัวอะไรดีครับเนี่ย เพราะถ้า ride บูฟาร์ก็ไม่มีบาร์หรือเปล่าครับ
ก็ต้อง ride บูฟ้าแล้วครับผมเพราะว่า
โอเคครับจำใจนะฮะ
แล้วผมต้องจำใจ ride แล้วครับผม
protect 1นะครับผม
ไม่สองนะฮะ
โอเคครับผม protect 2นี่แปลกเลยฮะเอาตีข้างคืนนะครับผมกักแดมนะฮะ
ตีข้าง
จั่ว1นะฮะ โอ้โหเกรด1นะครับผม
ก็ Shadow ไม่มี damage ก็ไม่สามารถกดลุกบัสเตอร์ดาร์กได้ถ้า ride เป็นโมเดลแฟนทอมนะครับผม
ใช่ครับผมแต่ว่าเกรด3จะกัก dam กันต่อคงเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่า
ครับผม
unit ยืนถึง 13,000 เลยนะครับผมแล้วมีเป้าเดียวให้โจมตีนะครับในการเพิ่มมือนะครับผม
ครับผม แต่โมเดลแฟนทอมก็มีอีก skill หนึ่งนะครับผมถ้าเห็นบัสเตอร์ดาร์กลงมาก็จะได้ปั๊ม gift ได้ครับผมก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยครับผม
ใช่ครับ ปั๊ม force ครับก็เลือกเป็น force ช่อง rear guard นะฮะช่องของเนมานะครับแล้วก็บิดช่องนั้นเลยครับแล้วก็ search การ์ด1ใบครับผม ที่มีพลัง 5,000 นะครับผม ไปไหนดีฮะมาอีกแล้วครับนกเกรด2ครับผม promo ใบนี้สุดแข็งแกร่งนะครับผม
ครับผม Falling Dice Eagle ครับผม
ใช่ครับเมื่อ intercept จะมิดเลยครับผมสำหรับช่อง rear guard นะฮะ แม่เก่งจริงๆการ์ดใบนี้นะฮะ
เป็นสามัญของ Shadow Paladin ครับผม
จริงครับผมตีเลยครับเช็คได้ครับมีคีย์ครับผมคีย์ van พลังข้างครับผม
ยีพลังแวนฮะ
โอเคครับฝั่ง Dark ตกทิ้งยังตีเข้าอยู่นะครับผมตีต่อฮะ ยังไม่ยอมนะครับผม กันฮะกันไหม
แต่ถ้าไม่ตายดาก็ตก damage แล้วครับผมเป็น Flip of Element ครับผมก็ลุกออบอร์ดได้ครับผม
โอ
แต่ว่าก็ตก
้
damage ไปแล้วครับผม
แย่นะฮะอย่างนี้เสียดายนะครับ
ก็มีอีกใบหนึ่งที่แก้ได้ก็คือ Killer Tail ครับผม
มาไหมฮะ
อาจจะลงแล้วนี่แหละครับผม
นี่ครับผม
Killer Tail ครับผม
มาแล้วนะฮะพูดมาปั๊บ
แล้วก็ลงครับผม Emblem Master ครับผมก๊อป Killer Tail เข้าสู่ soul ครับผม
จริงครับผม
ก็เป็น combo สามัญของ Dark Irregular เลยครับผม
จริงครับ มาแล้วครับ Killer Tail โอ้โหอยู่ใน deck ครบเลยฮะ3ใบเรียกว่าดีมากๆเลยครับผมไม่โดน soul charge ไม่ตก dam นะครับผม
ครับผมก็เข้า soul แล้วก็ Killer Tail สามารถ tap เอาการ์ด damage เข้าสู่ soul ได้แล้วก็ top deck วางคว่ำแล้วถ้ามีตัวเอง3 Copy อยู่ใน soul ก็สามารถ stand ตัวเองและ counter charge ได้ครับผม
อันนี้เขา search ไปแล้วฮะ
ก็กด skill ของบูฟ้าครับผม เลือกการ์ดใน deck 3ใบครับผมถ้ามีชื่อเหมือนกันกับใน soul นำ1ใบกลับขึ้นมือครับที่เหลือเข้าสู่ soul ครับผม
โอเคครับเยลโลโบ3ใบฮะ
ก็ตอนนี้ Dark ก็ใกล้ทำ quest เสร็จแล้วครับผมก็มี2 Copy แล้วครับผมใน soul
นิดนึงนะฮะอีกนิดนึง
อีกนิดเดียวครับผม
อีกก้าวเดียว
เลสเอา Flip of Element เข้า soul แล้วครับผมท่าไม้ตายของ Dark Irregular แล้วก็เลือก counter charge 1ใบครับผม
จริงครับผม
ใบที่ลด
ขอดูหน่อยครับแง้มแง้ม
dam ก็เป็นEmblem Master ครับผมก็ชาร์จเนื้อครับผม
เรียกว่าดีนะครับผมเรียกว่าไม่เคยเห็น trig เลยนะครับนี่แบบ trig น่าจะข้นมากๆเลยนะครับผม เรียกได้ว่าตีไปนี่แทบจะได้ขี้ๆกันเลยก็ว่าได้นะฮะ
แล้วก็กด skill ของ Succubus ครับผม counter blast 1เอาเข้า soul ครับเปิดการ์ดไปสุด7ใบครับผมก็นำเกียร์3ไม่เกิน2ใบ1ใบกลับขึ้นมือที่เหลือเข้าสู่ soul ครับแต่ถ้าเปิดเจอแค่ใบเดียวก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเข้า
โอ้โห
soul หรือว่าเอากลับขึ้นมือครับผม
โอเคครับเลือก1ใบฮะ
ก็เลือกเป็นบูฟ้าผมได้แค่ใบเดียวครับผม
ฟาด
อาจจะเลือกกลับขึ้นมือหรือเข้า soul ครับผม
จริงครับ จังหวะนี้น่าจะมือไหมฮะเก็บไว้ทำ protect 1ใน turn หน้าได้อีกใบนะครับผมบนของขึ้นมือนะครับ
เอาครับขึ้นมือครับผม
แต่ก็ ไหลหลังนะฮะ
หลังครับผมแล้วก็ลงเป็น Number of Terror ครับผม เมื่อลงมาถ้า soul ของเรามี 10 ใบหรือมากกว่าพลังบวก 10,000 shield บวก 10,000 ครับผม
10 ใบแน่นอนฮะ
ก็ลงอีกใบหนึ่งครับผม
มีตัว โจมตีเลย
turn นี้น่าจะฟาร์มนะครับผม
ถามครับ
แล้วลงเป็นเบลบูฟาสครับผม
บูฟ้านะที่หยิบขึ้นมือมา
ก็น่าจะเอาไว้เล่น combo ครับดูดเข้า soul แล้วก็บูฟาสก็จะมีเกียร์3ใน soul แล้วครับผม
เนี่ยครับทำเลยครับทำให้ดูเลยครับ
ดูครับโจซองครับผม
ตีฮะ
ตี 22,000 ครับ no guard
หัว ไม่มีที่ฮะ
แล้วก็บูฟ้าโจมตีครับผมก็เลือก retire ได้1ใบครับผมแล้วก็ดูดคิและพลัง ให้ตัวเองได้ครับผม
แน่นอนครับ โดนแน่นอนครับเกรด2ใบ intercept มิดนะฮะ ปิวไปแล้วครับผม จังหวะนี้ขอคลิกพลังกันหน่อยนะฮะได้พลังบวก 5,000 นะครับ
พลัง
17,000 2 คิ
ใช่ครับผม 17,200 คีครับผม ก็
PG เลยครับ
ถึงกับ PG นะครับผมเพราะว่าฝั่ง Dark trigger ออกค่อนข้างน้อยครับผม
เรียกว่าถ้ามือกาด3ใบแล้วต้องเอาดอ PG ไปกาดก็อาจจะเปลืองมือครับก็เลยรีบใช้ตอนนี้ครับผมจะได้แบบเคลียร์มือออกไปนะฮะจะได้ มีตัวเลือกในการป้องกันทิ้ง Quick Shield เลยฮะ
ก็เขาเรียกว่าการ save dam ของเราครับผม
ได้คีเหมือนกันนะผมสำหรับฝั่ง Dark นะครับร้ายกาจนะครับผม
trigger ไม่ออกเลยครับผม
จริงครับยังไม่ออกครับก็เสมอกันนะผมคนละ trig นะฮะ
ครับผม
เอาครับมีขอให้จัดสับให้หน่อยนะครับผมเหมือนจะเกิดปัญหากองติดหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่คิดว่าให้จัดสับก็น่าจะเป็นกองมันติดกันนะครับผม แล้วก็นี้ตีต่อครับ
แล้วก็อีกข้างโจมตีครับผมก็
ตี
2 คลีครับผมก็ให้
2ที
PG อีก1ใบโอ้โหมี PG เยอะจริงๆครับผมฝั่ง Shadow Paladin
จริงครับผมยังไม่ได้ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ได้ดอ PG เลยครับผมแต่ก็มีเป็นมือ
อาจจะจั่วได้นะฮะ
จริงครับผมจั่วได้ก็ถูก timing นะครับผมเรียกว่ามาถูกเวลามากๆนะฮะ แล้วก็ลุกขึ้นมาครับผม ไหลนะครับมาต่อครับผมโอ้โห มอนเดแฟนทอมต่อเลยครับผม
ก็ ride เป็นรอบที่2แล้วครับผม Mordred Phantom
มี dam เดียวนะครับผม dam เดียวก็พอแล้วนะครับผมชาโดนะฮะ หมุนของได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม อันนี้ดูทรงแล้วชาโดก็ใช้ draw trigger ไปถึง2ใบครับผมก็ป้องกันไปได้หนักหน่วงแล้ว เดี๋ยวเรามาดู Dark บุกกลับกันนะครับผมเพราะว่าถ้า Dark ปิดเกมชาโดได้ช้าครับผม deck เขาก็จะหมดไปเรื่อยๆนะฮะ
ขึ้นชื่อว่า Dark ก็ deck น่าจะหมดอยู่แล้วครับผม ก็เล่นได้ประมาณสัก
soul charge รัวๆฮะ
turn 2 turn เนี่ยครับช่วง ride เกรด3
โอเคครับผม
สูงสุดก็3ครับผม Dark
เนี่ยแล้วก็เป็นเกียร์3 turn แรกของฝั่งขวานะครับผมแล้วก็ชาโดยังนับของอยู่นะครับว่าอะไรออกมาแล้วบ้างนะครับผม เดี๋ยวจะมีบัตเตอร์ดักมาไหม
ก็ ถึง ใช่ครับถึงรอบชิงก็น่าจะต้องเช็คละเอียดบ้างครับผม
จริงครับผมแล้วก็ลงมาสคิวเลตลงมาครับแล้วก็เปิด7ครับผม หา1ใบนะฮะที่เป็นมอเดตหรือบัสเตอร์ดักนะครับผม
บาสเตอร์ดาร์ก
ได้ครับมอเดต อีก1ใบครับผม turn หน้านะครับก็การันตีว่ามี force เพิ่มอีก1ใบนะฮะ
ก็น่าจะ ride มอเด็ดแน่นอนครับผม
จริงครับอย่างกับ Persona Ride หรือเปล่าครับผมของแวนดียังไม่เหมือนกันนะครับน้องๆต้องรอก่อนนะครับผมตอนนี้ยังเป็น
อ๋อยังไม่มาครับยังไม่มาครับผม
Format V นะครับผม
ครับผม ภาคดีก็รอไปก่อนครับ
จริงครับผม นี่ก็คิดคำนวณนะผมหมุนบิดนะฮะยังไงต่อดีครับ ฮะไปเลยครับ
ลงทับเลยครับผม
น่าจะต้องมีคนลงมาทำผมไม่น่าบินไปฟรีๆครับผมก็อาจจะเป็นเอาขึ้นข้างบนแล้วก็บัตเตอร์ดาร์กลงมาทับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
แล้วก็บัตเตอร์ดาร์กลงมา
ได้หนึ่งฟอร์ส
ได้1ฟอนต์ครับผมของเทคของมอเดลนะผมเห็นบัตเตอร์ดาร์กลงนะแล้วก็ลงตัวเกณฑ์หนึ่งครับมาต่อ boost เลยครับผมเพื่อที่เผื่อไว้บัตเตอร์ดาร์กหายไปแล้วก็เอาเข้า soul แล้วก็ขุดบัตเตอร์ดาร์กกลับมาได้
ก็สามารถขุดวัตเตอร์ดาร์กกลับขึ้นมาได้ครับผม
เรียกว่า ก็กดดันนะผมว่าจะตี rear ทิ้งไหมผมแต่ช็อตนี้ไม่น่าตีฮะ
ก็ปล่อยแล้วฮะฝั่งได้เลกูล่าก็ตกบอร์ดนะครับผม
ครับผม 38,000นะครับไม่ป้องกันนะผมแล้วก็แวนการ์ดตี 18,000 แล้วก็ counter blast 1ลุกบัตเตอร์ดาร์กบวก 10,000 นะผมโอ้โห แรงจริงๆครับผม เป็นบัตเตอร์ดาร์กตีออก 40,000 นะฮะ
แต่ว่าช่องแวนน่าจะกาดง่ายหน่อยนะครับผมเพราะว่าโจมตีแค่
ใช่ครับ
18,000 นะครับ
ให้ 30,000 42,000 มิดเลยนะคีพลังอีกแล้วครับผมคีพลัง
โอ้โห
turn ที่2นะครับผม สุดยอดครับนี่ครับแวนการ์ดเสน่ห์ของเกมนี้เลยครับวัดกันที่ผลของ trigger นะฮะ ไปฮะคีพลังครับ
คีพลังครับผม
ด้านนี้ฮะ
แล้วก็ฮิวครับผมโอ้โห
โอ้โห ได้ฮิวแล้วรอบที่แล้ว 1 trig รอบนี้2
แต่ฮิว
trig
ใช่ครับแต่ฮิวไม่ได้นะครับผม
จริงครับผมแต่บวกพลังได้นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผมก็เป็น trigger มือนะครับแรงมากๆเลยครับผม
จริงครับ ไปเลยฮะ บัตเตอร์ดาร์จังหวะนี้บุกต่อนะครับเมื่อลุกมาจะได้บวก 10,000 นะครับผม
ก็เป็นโจมตี 40,000 ครับผมบัสเตอร์ดัก
ใช่ครับผมมีการวางให้
แล้วก็ trigger ก็ให้อีกข้างหนึ่ง2 trig เลยครับผม
จริงครับผม
ก็โจมตีแรงเท่าๆกันเลยครับ
ป้องกันไหมเอ่ยน่าจะต้องป้องกันนะฮะ เพราะข้างนี้น่าจะเป็น2 คี PG ไหมฮะ เพราะว่าค่อนข้างเยอะอยู่ครับแล้วดาร์กไม่ตก trig ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นบูฟัสใบที่3ที่ตก dam ไปนะครับผม
ก็ protect อีกใบครับผม
จริงครับผม โอ้โหดาร์ก
ดาวบอกว่าโอเคเริ่ม turn แล้วเขา turn จั่วครับผม
จริงครับผมแต่ก็ดูเกมทรงตึงๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าชาโดว์ dam เดียวด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
นับของนะนับของ draw trigger ยังไม่ออกมาเลยนะครับผม
แต่ดาร์กก็อันตรายนะผมอาจจะสวน1 damage
เดี๋ยวล่วงเลย
ไปเลยนะครับผม
เป็นไปได้ครับรีกองนะ
ก็
soul charge ไม่มี trig อีกแล้วครับผม
ชาร์จครับผมแล้วก็บวก 2,000 ตาม soul ครับผม skill ของ โนไลท์คิงครับผม
เราก็ได้ protect ด้วยครับผมเป็นเทค auto ride van นะครับผมบังคับทำนะฮะต้องได้กินนะ
ก็ soul มี 15 ครับผมก็บวกไป 30,000
30,000นะฮะ 42,000
โจมตี
ตีออก
42,000 แรงมากครับตัวนี้โจมตีแรงมากครับผม
จริงครับผม
ก็โจมตีแรงตาม soul เลยครับ
แล้วก็อย่างตามรูปเกมนะครับผมว่า Shadow ก็ใช้ดอ PG ไปแล้ว2ใบด้วย ก็เหลืออีก2ใบครับผมว่าจะอยู่ที่ไหนครับผมอยู่ใน deck อยู่ในมือนะฮะ
แล้วก็ลงทับเลยครับผม ก็เอามาต่อ boost ครับต่อ boost กับเอเบมมาสเตอร์ครับผม
เยลโลโบครับ จริงครับผม
ก็คิวเลอร์เฮล tap ครับผม นำเข้าสู่ soul เอาเบรกแปะคว่ำแล้วก็ counter charge หนึ่งใบ stand ครับผม
โอ้โหไม่ใช่ trig ด้วยนะผมไปมาจาก top กองนะฮะ
ลงครับผม
ลงเกียร์2ครับผม
ใช่ครับขอการ์ด3ใบนะครับผม
เป็น promo ไมเธอนะครับ full art มาแต่ไกลเลยฮะ
ฮาร์ดเล็กครับผมชื่อฮาร์ดเล็ก
ครับผมบังคับขอการ์ด3ใบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมขอการ์ดจากมือนะครับผมก็ยัง intercept หรือว่าการ์ดจากที่อื่นได้ปกติครับผม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าการ์ดจากมือก็ต้องขอ3ใบครับผม
จนจบ turn
ครับผมจนจบ turn เลยครับ ว่า quest ค่อนข้างติดยากอยู่ครับผม
จริงครับ
ก็ขอ3ก๊อปปี้ใน soul
เราดูกันว่า Shadow จะแก้ไขยังไงนะครับผม
ก็ Emblem Master ครับผมถ้า soul เรามี7ใบหรือมากกว่าก็จะบวกพลัง 5,000 บวก shield 5,000
ปล่อยเลยครับตก trig เลยครับผมโอ้ย
โอ้โหนี่คือการแก้ปัญหาของ Shadow Paladin นะครับผม
จริงครับผม ก็ตก trig เหมือนกันแก้ไขนะครับเพราะว่ามันก็
ครับผม
wave แรกนะครับผมแล้วก็ van ปล่อยนะครับผมโอ้โหตกฮิวอีกครับ
ใช่ครับผม ตกฮิวอีกครับผม
ยืน 33,000 แล้วครับยังไม่ได้ทำอะไรไม่เสียมือสักใบ ปล่อยไหลนะครับ
skill ของ No Life King ครับผม ดูดการ์ดเข้า soul 3ใบครับผมแล้วก็นำมือ1ใบเข้าสู่ soul ครับ
จริงครับ1 2 3นะฮะ แน่นอนครับ rear guard ที่ตีเสร็จแล้วครับผม เข้า soul ครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังเลือกมืออยู่นะครับว่าจะเอาอะไรเข้า soul ครับผม
จริงครับผม แต่ไม่น่าเอาพวก Protect หรือ PG เข้า soul อย่างแน่นอนนะครับผม
ก็
ปึ๊บเกียร์ 2 ครับ
นำ Emblem Master เข้าสู่ soul ครับ
เลือก1คนใน soul ออกมา ride
ใช่ครับผมก็ ride เป็นบูฟ้าครับผม protect
อีกใบนะครับผม
แล้วก็ skill บูฟ้าครับผมตียิงครับผมแล้วก็
ยิง
บวกตามพลังและคีครับผมขอดูดมาหน่อย
จริงครับก็จะเป็น22
22 3คีครับผมเพราะว่ามี skill ของโนไลคิงบวกคีเพิ่มอีกครับผมก็เป็น3คี
22 3 คีอันนี้38
ถ้า38ก็ยังได้เดียวอยู่ครับผม
38 2ได้ครับ
เอ้ย 2ได้นะ
แต่ถ้าไม่เสพก็2ได้อยู่ดีครับผม เพราะว่าเป็น22แล้วก็เป็น32นะครับส่วนต่างพลัง 1,000 นะครับผม
โอ้ฝั่ง Shadow no guard เลยครับวัดได้เดียวโอ้โหได้บอร์ดแล้วผม
วัด2ได้ครับผมวัด2ได้ ส่วนต่างพลัง 1,000
อ๋อได้เดียวครับเพราะว่าเขาไม่ intercept ครับผมเขาวัดแค่ได้เดียวเท่านั้น
ไม่ครับส่วนต่างพลัง 1,000 ครับผม
อ๋อ 1,000
ใช่ครับ
นี่ 1,000 อย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ผมนับผิดผมขอโทษครับผม
เลย เป็น2 ได้ครับ ก็เป็นนี่เลยครับ Modern Phantom ครับผม กลับมาอีกครั้งนะฮะ
ฝั่ง Shadow ตก2 trig ก็เลยวัด2ได้เลยครับผม
จริงครับผม turn นี้น่าจะตีสุดตัวแล้วครับผมเพราะว่า Dark เส้น4นะครับผมแล้วก็ มือเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า deck ก็ปล่อยไม่ค่อยได้นะครับผมถ้าปล่อยอาจจะ deck out ก็ได้นะครับผม ค่อนข้างเสี่ยงสูงนะฮะ
ใช่ครับเสี่ยงสูงมากเพราะว่าตอนนี้ deck ก็ค่อยๆหายไปแล้วครับผม
จริงครับ น่าจะมีมือประมาณสัก10 ถึง 12 ใบนะครับผม
ครับ มีมือเยอะแต่ว่า deck ก็จะหมดไปแล้ว
จริงครับผมแล้วก็สลับนะฮะสลับแล้ว ยังไงตอนนี้ครับเช็คของกันนะฮะด้วยความรวดเร็ว
เช็คของก่อนครับผม
แล้วก็มาสคิวเดตครับลงมารีดกองอีกหนึ่งทีครับ
เปิด7หาบัสเตอร์ดักหรือว่ามอลเดดแฟนทอมกลับขึ้นมือครับผม
ถ้าเขาเลือก1ใบขึ้นมือนี้หมายความว่า มาสคิวเลตนี่ลงมาทำเทคติดถึง3ครั้งเลยนะครับ
ก็
ยังไม่พักเลยฮะ
ผมดูแล้วก็น่าจะติดตลอดเลยครับผม
สุดยอดนะครับผมเรียกว่าเป็นท่าที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับผมสำหรับผู้เล่น ชาโดว์พาลาดิน นะฮะ
แล้วลงบัสเตอร์ดาร์คครับผม
จริงครับผม
ได้1 gift ครับผมจาก skill มอลเดดแฟนทอม
Buster Dark อีกทีนะครับผม
นะครับบัสเตอร์ดาร์คที่เปิดเจอเมื่อกี้
ไปครับ
ฟอร์สครับผม
เพิ่มกิฟเพิ่มกิฟข้างละเท่าๆกัน ข้างละ3 force นะครับผม
แต่บรรยากาศยังโจมตี18ครับผม
จริงครับผม18ก็กดดันแล้วครับผมต้องใช้ชิลถึง 30,000 ที่เพื่อที่จะมิดนะฮะ ก็เสียการ์ด2ใบเหมือนกันนะนับข้างละ2ใบเลยดีกว่า ปล่อยเลยไหมฮะ dam แรก เพราะว่าตีถึง 45,000 45,000 นี่ขอการ์ด3ใบเลยครับ 15,000 15,000 แล้วก็ เยอะอยู่ครับผมอาจจะเป็น 15,000 อีกใบ ยากครับปล่อยเลยแล้วกันนี่เนี่ย
ตกทิ้งเหมือนกันครับผม
โอ้โหกลับไหลเลยครับ
ก็เมื่อกี้ไดไม่ออกครับผมก็เลยต้องตกทิ้งครับผม
จริงครับผม protect เลยฮะ ทิ้งครับ
โอเค
ทิ้งใบกาดขอ3ใบครับ แสดงว่าน่าจะมีใบครับ แล้วก็ให้ 20,000 นะครับผม
ก็เป็น 42,000 มิดครับผม
มิดฮะ ไดเช็คฮะ โอ้บอดแล้วครับผม ไม่มีที่นะเหมือนพลังหมดนะฮะหรือเปล่านะฮะ ยังลุยกันต่อเนื่องครับผมบัสเตอร์ดาร์ครับผม โจมตีต่อครับ
มี protect อีก1ใบนะครับผม
50,000 เป็นฟอร์ส เห็นลูกเต๋าเลข4นะครับผมน่าจะเป็น 50,000 นะฮะ 50,000 ครับผมยังไงฮะ 50,000
ใช่ครับ 50,000 ครับผมเพราะว่าลุกมาบวกหมื่นมี
50,000 50,000 กันไหมกันไหม
แล้วก็ protect แหละครับแต่ว่าคิดน่าจะคิดไปทิ้งอยู่ครับผมว่าจะทิ้งอะไรดี
โอ้โห ผมเห็นดอ PG ในมือของดาร์กนะฮะ
ก็น่าจะรอดครับผมแต่ว่า deck ก็ใกล้จะหมดแล้วครับผมเพราะว่าปล่อยไป1 damage deck ก็เสียไปอีก1ใบ
ใช่ครับกาดม่วงก็ไม่ได้ด้วยครับผม
ดอครับผม
ให้ฮิวไปเลยฮะค่าคอร์สนะฮะ ทิ้ง ขอเทิร์นจัวครับ
เข้า turn จั่วครับผม
เด็กเหลือกี่ใบกันนะสำหรับฝั่งดาร์กครับผม
น่าจะเหลือไม่เกิน5ใบนะครับผมให้
โอ้ยัง soul charge 1นะครับผมบังคับทำนะฮะ
ผมดู 5หรือประมาณสัก 6-7 ใบนะครับผม deck ผมว่า
นับ soul กันก่อนนะครับ5 10 15
20
20
22ครับผมโซ22ก็บวกไป
44,000
44,000โอ้โหแรงมากเลยครับผม 44,000
จริงครับผม แล้ว
ได้ protect ด้วยครับผมบังคับหยิบนะครับ protect ลืมไม่ได้นะครับผม
อันนี้ลงมาก็น่าจะได้บวกหมื่นนะผมสำหรับเกียร์3ครับมีโซถึง10ใบครับ
ใช่ครับ Number of Terror ก็ลงมาบวกหมื่นครับผมแล้วก็ลงเป็น ขอกาด3ใบ
แล้วก็คอทับไปเลยครับผมลงมา attack turn นี้ขอการ์ด3ใบแล้วก็เอาคีเอาคิวไปต่อตัวเลยครับแล้วก็ตีเลยฮะ
ก็ ดูทรงว่า turn นี้น่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วครับผม
จริงครับ
เพราะว่า Shadow Force เริ่มเยอะแล้วครับผมน่าจะการไม่ไหวแล้วก็เลยลงมา boost เลยครับผม
ไม่ไหวครับผม5 wave นะครับขอ wave แล้ว 2-3 ใบนี่ต้องจบ turn นี้ให้ได้นะฮะ ไม่งั้นเหนื่อยแน่นอนครับ ได้ไปได้ครับ draw trigger ครับโดขึ้นมือครับ
โอ้ draw trigger ครับผม โอ้
deck เหลือ4ใบครับโอ้แย่แล้วครับผมจังหวะนี้
draw ครับผม draw trigger
โอ้โห
โอ้ยกุมกระหมับเลยครับผม
สุดอย่างนี้แย่แล้วฮะ
draw พลังหลังครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ได้ draw พลังหลังอีกโอ้ขอ
draw
draw พลังข้างนะไม่ใช่ draw พลังหลังนะครับแต่ได้ draw ได้2ใบนี่ไม่ใช่ดีเลยครับ
ใช่ครับผมเพราะว่า ก็กด No Life King ไม่ได้นะครับผมถ้ากดมาแล้วก็ได้2ใบสุดท้ายก็ deck out ตายครับผม
จริงครับยากแล้วฮะนี่ครับความ
โจมตีครับผม
พอวางหูบ้านตีเข้าแค่คีย์หนึ่งนะฮะ
ทีหนึ่งก็ขอหน่อยแล้วกันเป็นเส้น5แล้วผม
รับครับ
ชาโดว์พาลาดินก็รอดแบบบุดวิดครับผมเพราะว่าอีกฝ่ายได้ double draw ครับผม
สุดยอดเลยครับผม
ก็เป็นศาสตราจารย์ double draw เลยฮะ
ผลจากการชาโดถ่วงต้นเกมนี่อาจจะได้ผลก็ได้นะครับ
ครับผมก็ ride ครับผมได้ force อีกแล้วครับผม force 7ใบแล้วนะผม
โอ้เยอะมากเลยฮะ
ก็มีข้างหนึ่ง4ข้างหนึ่ง3ก็7ใบนะครับผม
ผมว่า turn นี้เขาก็ยังไปต่อนะครับ
ผมก็ปั๊มอีก1ใบก็เป็น8ใบแล้วผม
ไว้ไหนดีฮะข้างละ 40,000 ไหม ก็ได้อยู่นะครับข้างละ 40,000 นะครับ
ข้างละ40,000ครับกดดันครับผมกดดัน แล้วลงครับผม
นี่ต่อตัวครับ
ต่อตัว
ต่อตัวนะครับโหแค่เป็นเกรดหนึ่งยืนในช่องฟอร์แล้วก็กดดันแล้วครับผม
ใช่ครับผมแรงมากเลยฮะ
จริงครับผม
แต่คอนเซปต์เดิมฮะแวนการ์ด18ครับผม
จริงครับ ง่ายๆครับผมชาโดว์แผ่นนี้ฮะอันนี้ก็บัสดักตีแล้วครับผม 55,000 ไป
ปล่อยเลยแล้วกัน
โอเค ปล่อยเลยครับผมชนโอ้โหเท่มากครับ
ชนหมัด
ตึบตึบ
นี่จับมือครับผมน้ำใจนักกีฬาครับผม
แกครับผมก็จังหวะไม่ค่อยดีครับผมสำหรับดาร์กนะครับที่ได้2ดอในช่วง late game นะ
ถ้าไม่ได้ดอนี่ก็น่าจะรอดนะผมว่า
จริงครับผม
หรือว่าก็เกมนั้นก็อาจจะปิดได้เลยครับผม
นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามช่อง Kidzncardz Channel สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ